สวัสดีวัยรุ่นสายปั่นนะครับวันนี้หน่วยช่อง Bjabet สล็อตอยู่กับผม B เองครับผมก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตามนะครับวันนี้อยู่ในเกมพี่บัวแห่งโชคลาภของเรานั่นเองนะครับผม Fortune XO ครับผมไปเลยครับโอ้โหวันนี้เตรียมทุนมา50 บาทครับโอ้เดี๋ยวเปิดเสียงกัน50 บาทครับจะไปได้ไกลขนาดไหนครับผมวันนี้ ช่วงนี้บีสายปั้นทุนน้อยนะครับ50 บาทเนี่ยวัดไปเลย10 ทีครับ10 ที5 บาท10 ที50พอดีครับผม เล่นแบบสายวัดครับช่วงนี้เราต้องมาแบบทำบุญครับเพราะเราชอบวัด พาม เพื่อ
666，
ไปครับ ขอสักหน่อยเพื่อนขอทุนหน่อยขอทุนหน่อย
太秀了！
มาไหมอ้าวเรียบร้อยทองมาครับ ทองมาแบบนี้ก็สวยดีครับ ทองมาแบบนี้ก็สวยนะครับ เท่าไหร่โอ้โห150ครับโอ้โหมีตังค์แล้วตรงนี้มีทุนแล้วครับ ไปครับ แนะนำดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับอุ้ย มาอีกครับโหพี่บัว ทอง2ก้อนนี้ก็สวยครับมาอีก100ครับ4ก้อน100ครับทอง
666，
ไปครับ ปล่อยให้มันไหลไปครับ ก็คืออย่างที่บีบอกนะครับว่า100รอบมันต้องปล่อย big win ให้อย่างเราอย่างน้อย1รอบนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะปรับจังหวะให้มันตรงกันหรือเปล่านะครับจังหวะ bet เรานะครับว่าถ้ามันปล่อย big win ปุ๊บเราปรับ bet ให้มันตรงกับจังหวะมันปล่อยโหยังไงก็รวยครับ เดี๋ยวมีมาละ270ไป20 บาทอีก10ทีครับ วัดไปครับวัดยาวๆครับ ไปครับเงียบเลยได้ทอง2ก้อน วันนี้ทุนมา50 บาทนะวันนี้ช่วงนี้ปั้นทุนน้อยครับ บายครับ เงียบปึ๊ด เงียบปึ๊ดเลยครับ เฮ้ย เต็มแผงไหมเพื่อนเต็มแผงไหม โอ้โห ไม่อ่ะโอ้โห กลับมา <laughs> กลับมาเหลือ70ครับโอ้โห200เมื่อกี้นี่ไปเรียบเลย เอาใหม่20หมุนเอ้ยไม่ใช่20 บาทเหลือ70เหลือ70 บาทนะครับทุนได้มา3ทีครับถ้า3ทีนี้ไม่เข้าก็ตัวใครตัวมันแล้วครับผมเดี๋ยวกดเองไปเลย เฮ้ยมาไหมอ้าวมาครับ โดดอยู่ครับ อะไรก็ได้ครับตอนนี้ขอเต็มแผงไว้ก่อน อะไรก็ได้ครับขอเต็มแผงไว้ก่อนครับ มาไหม ถุงเงินถุงทองโอ้โหถุงเงินมาครับถุงทองมาครับคูณ10เรียบร้อยดอกนี้เอาเรื่องครับ เบ็ด20ครับผม เต็มแผงนี้เข้าไปโอ้โห รางวัลไม่กลับนะครับ ปุ๊บโอ้ super mega ครับบอกมา 4,000 โอ้โหนิ่มแล้วครับนิ่มแล้ววันนี้นิ่มแล้ว เดี๋ยวมีทุนแล้วเราไป bet หนักนะครับ เล่นสล็อตก็ต้องกล้าวัดเหมือนกันนะครับผมเล่นอะไรก็ต้องกล้าวัดนะครับไม่งั้น ไม่มีทางบวกเยอะแน่นอนครับ ไปครับ แนะนำดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม จะมาอีกหนึ่งดอกนะครับผม คือบีก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะครับบีคือเป้าหมายตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับแต่คือถ้ามันเข้าเรื่อยๆก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันไม่เข้าเนื้อเราเงี้ยเราก็ไปเรื่อยๆครับว่าถือว่าเรามาถูกจังหวะมันนะครับ บวกมาแล้วครับ 2,600 ครับทุน50 บาทแต่ที่จริงก็ควรเลิกได้แล้วนะครับบวกมาขนาดนี้แต่ มันกำลังมาไง ถ้ามันกำลังมาก็ต้องปล่อยให้มันไปเรื่อยๆครับ ไปให้สุด ทองมาโอ้โห big win มาอีกหนึ่งดอกครับ ได้มาอีก 2,060 บาท bet 100ครับผม อันนี้บีปล่อยไปนะครับ30หมุนนะครับ bet 100ประมาณ 3,000 นะ วิธีการวัดของสล็อตก็จะวัดเป็นจำนวนรอบนะครับผมคำนวณสมมุติถ้าเราวัด อย่างบีวัด30หมุนเนี่ยก็คือ bet ละ100คือ 3,000 ครับเหมือนเป็น1ไม้บีนับเป็น1ไม้ไหมไม้ 3,000 เนี่ยแต่เป็น30รอบไง งงไหม เดี๋ยวเล่นไปสักพักเดี๋ยวดูไปเรื่อยนะครับผมเทคนิคครับเทคนิคของบีใช้ครับผมตอนนี้มีอยู่ 3,000 นะครับ 3,000 ก็10หมุนครับผม bet ละ300พอดีครับผม วัดไปเลย มันใช้ได้ ผลค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับวิธีนี้ มาแล้วครับ มาแล้ว เต็มแผงไว้เพื่อน bet 300อะไรก็ได้ขอเต็มแผงอย่างเดียวพอ ขอเต็มแผงเลยเพื่อน ประทัดเต็มแผงไป ประทัด ไม่มา โอ้ประทัดอีกแล้ว โอ้โหเรียบร้อยพะโล450 bet 300โดดอย่างนี้ เต็มแผงไหมเพื่อน โอ้โหแต่ก็ยังดีครับเข้า2รอบครับแต่เมื่อกี้นี้ bet 300นะมา450พี่บัวอย่าโดดเลย ถ้าอย่างนี้มึงอย่าโดดเลย ขออีกหนึ่งดอกนี่ก็ได้ไม่ต้องเต็มแผงก็ได้เพื่อนไม่ต้องเต็มแผงก็ได้ตัวทองเนี่ยโอ้โห มาครับส้มเต็มแผงไป เงียบ จะมาไหมเพื่อนจะมาไหม โอ้โหตัวเดียว ได้มาอีก5,400ก็ถือว่าสวยอยู่ครับ บวกมา5ที่จริงบวกมา 5,000 นี่ควรจะพอนะครับผม แต่ขออีกสักหนึ่งไม้ครับหนึ่งไม้นี่ครับ10หมุนครับ 5,000 เบ็ดละ500 10หมุนครับ 5,000 ครับ รอบสุดท้ายครับ มาไหมขอสัก ดอก เจ็บเจ็บเฮ้ยเจ็บเจ็บไหม เจ็บเจ็บไหมโอ้โหซองแดง ไม่ต้องโดดครับดอกนี้ ไม่ต้องโดดแต่เต็มแผงครับ โอ้พี่วัวมาครับ สุดยอดครับดอกนี้เท่าไหร่ 50,000 ป่ะ 50,000 ครับโอ้โหทุนมา50บวกมา 53,000 โอ้โหพอเลยเลิกเลยครับโอ้โหพอเลยเลิกเลยครับผมวันนี้ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้บีด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับผมวันนี้ทุนมา50 บาทบวกมา 53,000 ครับผมถือว่า เอาเรื่องนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ